สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมี อ่า เรื่องราวชีวิตอย่างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หกเหรียญ แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนใจบุญสุนทานมากเลยนะ เป็นคนที่สั่งสมบุญมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เอ่อ ในชาตินี้ก็ทำให้คุณเป็นคนที่น่าจะรูปสวย รูปสวย ผิวพรรณผ่องใส เป็นคนมีจิตใจดี มีเมตตา คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบทำสมาธิ ชอบปฏิบัติ อ่า ชอบการช่วยเหลือคน อ่า เป็นคนที่เวลาเห็นใครยากไร้น่ะ เห็นใครน่าสงสารนะ คุณจะรู้สึกทำใจไม่ได้เนาะ ต้องรีบช่วยอ่ะ ใครมาบีบน้ำตาหาคุณสักแม็กนี่ โอ้ คุณมีเท่าไหร่คุณก็ช่วยเขาแหละนะ คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ แต่บางครั้งนะ ก็จะบอกว่าความใจดีเนี่ย บางทีคุณก็อาจจะใจดีเกินไปนะ ก็ระมัดระวังหน่อยนึงว่าความใจดีของคุณอย่าช่วยเหลือเขาจนทำให้ตัวเองน่ะเดือดร้อนนะคะ แบบพระพุทธองค์บอกว่าช่วยเหลือยังไงก็เก็บไว้กับตัวเองบางส่วนด้วยนะ เพราะบางทีถ้าคุณให้เขาหมดช่วยเหลือเขาหมดยามที่คุณขัดสนขึ้นมาเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่ไปขอเขาอะ ขอเขาคืนอะมันยาก มันยากยิ่งกว่าคุณไปหาเองใหม่ด้วยซ้ำไป อืม เพราะฉะนั้น อ่า แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ที่คุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญนะคะ อันนี้ก็สนับสนุนให้คุณทำบุญต่อไปเรื่อยๆนะ ทำบุญมันมันก็ทำได้หลากหลายอย่างเนาะ โดยเฉพาะการนั่งทำสมาธิเนี่ยได้บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เลยนะ แต่หลายๆคนอาจจะชอบที่จะไปตาม ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ไปช่วยเหลือชุม ชุมชน เอ่อ ไปช่วยบุญในที่นี้นอกเสียจากการเงินแล้วก็อาจจะเป็นการสร้าง สร้างวัด สร้างวา สร้างอาราม ไปช่วย ในเรื่องของหยุดยาสมุนไพร ไปช่วยเหลือสังคม เออ แม่หมอมองว่าคุณน่ะเป็นคนลักษณะแบบนั้น อ่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณ Page of Wands Page of Wands สิบดาบ อือฮึ The Justice เหรอ คุณมีเกณฑ์จะต้อง เอ่อ จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนวิถีชีวิตตัวคุณใหม่อะค่ะ มันเหมือนกับสิ่งเดิมๆที่คุณปฏิบัติมาที่คุณทำมาอาชีพเดิมก็ดี ที่อยู่เดิมก็ดี สังคมเดิมก็ดี คุณมีเกณฑ์จะต้องจบ จบลงไปนะคะ เพื่อไปสู่วิถีชีวิตแห่งใหม่ ซึ่งถามว่าวิถีชีวิตแห่งใหม่ในการข้างหน้าของคุณน่ะ มันจะเป็นยังไง มันอาจจะเป็นคนละรูปแบบกับที่คุณอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้นะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเพิ่งจะ เพิ่งจะตกงาน อาจจะเพิ่งจะกิจการล้มละลายไปหรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเพิ่งจะหย่าร้างไปก็แล้วแต่นะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันคือสิ่งที่จบลงไปแล้วอะและคุณกำลังมองหาตัวคุณเองในวันข้างหน้า ในข้างหน้านะคะ ว่าคุณคิดอยากจะทำอะไรกับชีวิตต่อจากนี้ คือมันจบไง มันจบ แต่แม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่นะคะ จะได้งานใหม่ในอะไรที่คุณ เขาเรียกว่าค้นหาตัวเองได้จนเจอ คุณจะได้งานที่ถูกโฉลกกับตัวคุณเอง คุณจะได้งานที่คุณรู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่คุณสามารถทำได้แล้วจะทำได้ดีด้วยนะคะ เขาเรียกว่าค้นพบตัวเองนะ ใน ในเดือนนี้หลายๆคนนะจะค้นพบตัวเองว่า เฮ้ย ฉันควรจะทำช่อง ยูทูป อะไรดี ฉันควรจะขายสินค้าอะไรดี ฉันควรจะไปอยู่ที่ตรงไหนดีนะ หลายๆคนในเดือนในรอบที่ผ่านมา ไม่ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นบุตรหลานคุณน่ะ อาจจะมีเกณฑ์ถูกโกง ถูกมิจฉาชีพโกงเงินไปเนาะ แล้วอาจจะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการที่แบบว่าฟ้องร้องก็ดี อ่า เข้าสู่การ เข้าสู่ชั้นศาลก็ดี หรือตำรวจกำลังดำเนินเรื่องให้คุณอยู่ก็ดีเนี่ย มองว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสูญเสียไป หรือบุตรหลานคุณสูญเสียไป การโดนมิจฉาชีพหลอกเงินไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี และมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาจะมาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณในกรณีที่เป็นมิจฉาชีพนะคะ หรือโดนหลอกไป จะเป็นตัวคุณหรือลูกหลานคุณก็ได้นะคะสำหรับตัวคุณเอง แม่หมอมองว่าถ้าหลายๆคนน่ะ เคย เคยทำงานประจำแล้วหยุดทำไปนานแล้วเนี่ย ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับ จะได้รับคำเชื้อเชิญนะคะ จากเจ้านายผู้ใหญ่ จากคนมีอำนาจเนี่ย ให้คุณเข้ารับสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานหวนคืน เอ่อ หวนคืนสู่บัลลังก์อีกครั้งหนึ่ง <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ กลับเข้ามาทำงานมีตำแหน่งที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ และหลายๆคนที่มีปัญหาที่ตกงานไปก็ดีเนี่ย เจ้านายผู้ใหญ่เขาอาจจะเห็นคุณค่าเห็นความสามารถในตัวคุณ แล้วอาจจะมอบงานบางอย่างให้กับคุณทำได้ หรืออาจจะช่วยคุณในเรื่องของการงานได้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่รู้จะไปหางานอะไรทำคุณก็ลองหาเจ้านายผู้ใหญ่เก่าๆนะคะ ที่คุณรู้จักเขาอาจจะช่วยคุณได้ ประเด็นหนึ่งก็คือในที่ทำงานของคุณอ่ะ คุณอาจจะเจอเจ้านาย ที่มันจุกจิกกับคุณเนาะ ที่มันไม่ไม่ค่อยชอบคุณสักเท่าไหร่น่ะ มีเกณฑ์ว่า คุณอาจจะคุณอาจจะเคยปะฉะดะกับเขามาน่ะ ถ้ามันเป็นไปได้ก็อย่าไปปะฉะดะกับเขาเยอะเนาะ เพราะคนสิงห์เนี่ยก็เป็นคนที่หยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมากๆอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้พอสมควรนะ เป็นคนที่ไม่ยอมใคร เป็นคนตรง เป็นคนตรง แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะปะฉะดะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เสีย เสียชีพอย่าเสียสัตว์ เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกงอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ก็บางครั้งเนี่ยความตรง ความตรงของคุณนะมันก็สร้างศัตรูให้กับคุณไง คุณก็อาจจะต้อง อ่อนลงมาสักนิดนึงนะ อ่อนลงมาสักนิดนึงนะ บางที ความ ความ ความมุ่งมั่น ความตรงของคุณอ่ะ มันมีคนที่เหนือกว่าคุณที่มันไม่พอใจคุณแล้วอาจจะกดคุณหรือกลั่นแกล้งคุณได้ไง อืม ดังนั้น อะไรที่มันหยวนหยวนได้นะก็หยวนหยวนไปบ้างนะคะ ผ่อนผ่อนบ้างก็ได้นะ เออ หลายๆคนมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าอาจจะปรับสายงานใหม่เลยก็ได้ คือสิ่งเดิมๆที่คุณเป็นอยู่มันจะเปลี่ยนไปอะค่ะ มันจะไปอยู่อีกวิถีแบบนึงอะค่ะ งานที่เคยทำมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงอะที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งใหม่นะคะ ตำแหน่งอื่น แผนกอื่น อะไรอย่างอื่นๆอะที่มันไม่เหมือนเดิมได้นะ สามดาบ เออ ก็ <laughs> ศัตรูนั้นมี แม่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีศัตรูเป็นเสมือนมีเงาติดตามตัวไปตลอดเวลานะคะ มีเพื่อนเป็นศัตรู <laughs> มีเพื่อนสนิทเป็นศัตรูตลอดเวลา ไปที่ไหนคุณก็จะมีแต่ศัตรู มีแต่ มีแต่คนอิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณ เพราะความที่คุณเป็นคน คือคุณเป็นคนใจดีแหละ แต่คุณเป็นคนบุคลิกแบบแข็งทื่ออะ บุคลิก บุคลิกแบบ introvert บุคลิกแบบค่อนข้างจะหยิ่งทรนงอะคุณเก่งอะยอมรับว่าคุณคนคนเก่งแหละ ไม่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมอะไรกับใคร เออ แต่แต่ในความ ความบุคลิกของคุณเนี่ย มันสร้างความหมั่นไส้ให้กับคนรอบทิศเยอะมากๆเลยนะคะ เออฮะ ก็ถ้าเกิดสามารถโน้มตัวลงมาผูกมิตรหาคนอื่นได้ก็ลองพยายามทำดูเนาะ แต่ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยแม่หมอก็มองว่าคุณน่าจะทำอาชีพอิสระดีกว่านะคะ น่าจะถูกโฉลกกับคุณ หรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้าคุณจะทำงานมีตำแหน่งนะคุณก็ต้องมีตำแหน่งที่มันสูงๆอะค่ะ <laughs> สูงๆอะมันถึงจะเหมาะกับคุณนะแบบไม่ต้องมีใครมามาตบหัวคุณได้อะเพราะถ้าตบหัวคุณคุณไม่ใส่กลับเลย <laughs> ตบกลับเลยแน่ๆแหละ แต่เอาเป็นว่าในเดือนนี้แม่หมอว่าคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนะตำแหน่งที่สูงสูงมากๆด้วยนะคะ คนยิ่งอิจฉาคุณ คุณก็ยิ่งได้ดิบได้ดี เขาเรียกว่ามี มีอริศัตรูเป็น เป็นแรงบันดาลใจเนาะ เป็นแรงผลักดันชีวิตของคุณให้มันก้าวสูงขึ้นเรื่อยๆมากกว่า หลายๆคนน่ะเจอศัตรูแล้วรู้สึกอ่อนแอ ท้อแท้ สิ้นหวัง ยอมแพ้ แต่กับสิงห์อย่างคุณน่ะไม่ใช่นะ คุณยิ่งมีศัตรูน่ะ คุณยิ่งรู้สึกว่า คุณยิ่งรู้สึกว่า คุณจะทำตัวให้ ให้เขาทำอะไรคุณไม่ได้อะ ไอ้ศัตรูที่มันทำร้ายคุณสุดท้ายมันก็ต้องพ่ายแพ้คุณไปเองอะ คุณก็จะมีชีวิตที่เด่นขึ้นมาอีก คือยิ่งคนด่าคุณ คุณยิ่งได้ดี ยิ่งคนโกรธคุณ คุณยิ่งได้ดี เอ่อ ชะตาคุณเป็นแบบนั้น ดังนั้นคุณไม่ต้องไป ไปกลัวอริศัตรูนะ ว่าจะทำอะไรคุณได้ มันไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ยิ่งคนหมั่นไส้ริษยาคุณ คุณยิ่งจะได้ดีได้ดีนะ เออ มันเป็นชะตาแบบแปลกๆเนาะของคนราศีสิงห์นะ แม่หมอว่า เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองด้วย ด้วย เอ่อ ด้วยอุปสรรคชีวิต <laughs> ด้วยความอิจฉาและความและอริศัตรู เอ่อ มากกว่า มันเหมือนนักรบอ่ะ คุณไปออกสนามรบ เมื่อคุณปราบศัตรูได้ คุณก็มีชื่อเสียง มียศศักดิ์ อะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณก็จะ โอ้โห มีเทพเทวดามาปูทางให้กับคุณเปล่า การที่คุณจะได้ตำแหน่งยศศักดิ์หรือได้อะไรมา คุณต้องฟันฝ่าอุปสรรค ฟันฝ่าอริศัตรูมามากมาย แต่คุณจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะไง เขาถึงว่า ชีวิตคุณจะรุ่งเรือง ชีวิตคุณจะมีตำแหน่งที่สูง มันมาจากตัวคุณเอง มาจากคุณมีอริศัตรูเยอะๆนั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้คุณโดดเด่นนะ คุณแก้ปัญหาได้ คุณก็เลยโดดเด่น เก่งขึ้น เก่งขึ้นในคนในสังคมเรื่อยๆนะคะ เนี่ยคือ คือสิ่งนะ และในเดือนนี้ก็อย่างที่บอกว่า เขาก็จะมองเห็น ความสามารถของคุณนะคะ คือมันมีศัตรูที่จ้องปองร้ายคุณอยู่แหละ อยากจะดับคุณน่ะ แต่ยิ่งดับคุณยิ่งรุ่งโรจน์ชัชวาลนะคะ <laughs> ประมาณนั้น ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะแม่หมอเชื่อว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดโดยเฉพาะคนสิงห์เนาะ ด้วยจิตใจคุณเป็นคนคุณเป็นคนใจดี ใครที่คบคุณจริงๆนะเขาจะรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนแข็งนะคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบเย็นชาเหมือนภายนอกที่เห็นน่ะ บางคนเห็นคุณครั้งแรกนะเฮ้ยนี่มันหยิ่งเนาะดูมันเย็นชาเนาะดูไม่น่าคบอะแต่พอคบกับคุณจริงๆนะเขาจะติดคุณหนึบเลยเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อุ๊ยอ่อนโยนใจดี สนุกสนาน ดูเป็นคน friendly และดูเป็นคนที่แบบ ดูเป็นคนที่เป็นผู้ให้อ่ะมีอะไรฉันยินดีที่จะช่วยยินดีที่จะให้ด้วยความจริงใจด้วยเนี่ยเออเขาจะเห็นตัวตนของคุณต่อเมื่อเขาเข้ามาคบกับคุณด้วยความจริงใจ และเขาจะเห็นความจริงใจของคน คนเนื้อแท้เนื้อแท้ที่เป็นเพชรเม็ดงามของชาวราศีสิงห์ได้ แต่ถ้าใครที่มองแค่เปลือกจากคุณนะเขาจะมองแต่ความอิจฉาและความหมั่นไส้ในตัวคุณ เออ แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะเขามองได้แค่เปลือกก็คือแค่เปลือกเนอะแต่คนที่มองเห็นเนื้อแท้คุณนะมีอีกเยอะแยะอ่ะหนึ่งถ้วยมา อืม หนึ่งถ้วยมาเหรอแม่หมอนึกว่าชาวสิงห์หลายๆคนเลิกที่จะมีความรักแล้วซะอีก <laughs> เพราะว่าคุณส่วนใหญ่จะเจอแต่รักเป็นยังไงสามเศร้า โอ้รักที่มันหลอกลวงรักที่มันผิดหวังรักที่มันรักสามเศร้ารักที่มันไม่ได้ดังใจหวังรักที่ถูกแย่งอะไรก็ตามที่คุณที่คุณชอบที่คุณหามาได้เนี่ย คุณมักจะถูกแย่งไปเสมอน่ะอืมเขาให้มาเพื่อปล่อยวางนะคะให้มาเพื่อสั่งสมบุญดังนั้นอะไรอะไรที่คุณรักอะไรอะไรที่คุณหาคุณมักจะสูญเสียไปเสมอแต่ก็คุณก็มักจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมา ยามที่คุณไม่ได้ต้องการอะไรแล้วอ่ะคุณจะได้กลับคืนมาเองนะ เขาบอกว่าคนสิงห์น่ะให้คุณวางให้คุณอย่าไปคาดหวังว่าคุณจะต้องได้อ่ะอยากจะทำอะไรเนี่ยทำไปเรื่อยๆทำไปแบบชิลๆทำไปแบบสบายๆไม่ต้องไปวิ่งตามอะไรเดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นที่เป็นของคุณน่ะมันจะหมุนมาหาคุณเองนะ อ่า หนึ่งถ้วยสองไม้เท้านะคะแปดถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลอย่างที่บอกว่าคุณจะจบจบจากจุดเดิมอะเพื่อไปเริ่มจุดใหม่ที่มันดีขึ้น หลายๆคนคุณอาจจะได้จบจากที่ทำงานเดิมถามว่าที่ทำงานเดิมอะมันโอเคดีไหม มันก็โอเคมั่นคงดีแต่แบบโอ้โหเจ้านายเอ่ยเพื่อนร่วมงานเอ่ยดูแบบเหมือนอสุรกายเลยเนาะเหมือนปีศาจยังไงก็ไม่รู้ว่า <laughs> แบบพยายามจิกคุณเหลือเกินน่ะแต่เขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้ จะได้ไปทำงานในต่างถิ่นแดนไกลจะได้ออกจากตรงนี้บางคนออกแบบ งานมั่นคงดีแหละแต่ฉันไม่อยากอยู่แล้วอ่ะฉันอยากไปจากจุดนี้ฉันพร้อมที่จะสละเองอ่ะคุณก็จะเป็นผู้เสียสละแล้วไปจากจุดนี้แต่ไปแล้วคุณไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่ามีงานหรือมีธุรกิจส่วนตัวที่ดีกว่าหรือมีคนให้ตำแหน่งงานที่ดีกว่า หรืออีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะมีรักที่ดีเข้ามาแล้วรักที่ดีคนนี้ รักของคุณเนี่ยเป็นคนที่คู่ของคุณเป็นคนที่ไม่พูดเยอะอ่ะเป็นคนลักษณะนิ่งๆเฉยๆออกจะเหมือนคนไม่ค่อยโรแมนติกอะค่ะไม่มีความโรแมนติกแต่เป็นผู้ที่มีอำนาจมีอำนาจนะมีอำนาจมีความ มีความเขาเรียกว่าไงอะ อีโก้ในตัวเองอะสูงพอๆกับ <laughs> กับคุณนั่นแหละนะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณอาจจะมาเริ่มต้นรักกับคุณอีกครั้งก็ได้ คำว่าเริ่มต้นรักหมายความว่าคุณอาจจะจบรักกับเขาไปแล้วหรืออาจจะเคยรักกันในอดีตกาลนานมาแล้วนะคะแล้วในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นรักใหม่และการรักครั้งเนี้ยคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางนะเดินทางไปกับเขาไปต่างถิ่นแดนไกลเนาะไม่ว่าจะด้วยความรักไม่ว่าจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณก็มีเกณฑ์จะต้องเดินทางโยกย้ายอยู่ดี เออ บางคนอาจจะต้องเดินทางโยกย้ายไปพร้อมบุตร บางคนอาจจะเดินทางโยกย้ายไปเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างก็ได้ ยังไงยังไงก็คือได้โยกย้ายอ่ะ สิงห์บอกแม่หมอเพิ่งย้ายมาแมบแมบอ่ะจะย้ายอีกแล้วเหรอ เอ้า ยังไม่ชินเหรอคะ นึกว่าจะชินซะแล้ว ยังไงคุณก็ต้องย้ายไปจนคุณแก่นะคะค่ะ เพราะคุณอ่ะชีวิตมันคือ มันคือสมรภูมิรบ คุณไม่ได้อยู่ในจุดเดิมนานๆหรอกค่ะ คุณมาเพื่อช่วยคน คุณมาเพื่อปลดกรรม คุณมาเพื่อสั่งสมบุญ ชีวิตก็จะเหมือนกับพระธุดงค์อ่ะ มันก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เสร็จภารกิจหนึ่งก็ไปอีกที่หนึ่งพระธุดงค์อ่ะ ช่วยหมู่บ้านหนึ่งปฏิบัติได้ที่หนึ่งเขาก็ย้ายเขาไปอีกลูกนึงอ่ะ ก็เหมือนชีวิตคุณนั่นแหละค่ะ แต่ย้ายไปเรื่อยๆเห็นไหม ย้ายไปย้ายมาพระธุดงค์ก็บรรลุอรหันต์ <laughs> ถูกป่ะ เออคุณก็เหมือนกันยิ่งย้ายก็ยิ่งดีนะ มีเกณฑ์จะต้องเดินทาง บางคนอาจจะต้องได้เดินทางไปไปต่างประเทศ บางคนแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มีงานจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนขนาดนั้น แต่คุณอาจจะมีภารกิจบางอย่างนะ อาจจะไปพร้อมกับบุตรหลานคุณก็ได้ อ่า ไปเพื่อไปปฏิบัติหรือไปเจอผู้สูงศักดิ์ ผู้สูงศักดิ์ที่มีอำนาจมากๆ แล้วเขาจะมาเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณครั้งสำคัญครั้งใหม่เลยก็ได้นะ คุณจะได้เจอเจอสิ่งเหล่านี้ อ่า สามถ้วย อ่าฮะ King of Queen of Wands เห็นไหม คุณจะได้รับการแต่งตั้ง งานใหม่ งานสำคัญสำคัญจากบุคคลคนหนึ่งให้กับคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์เตรียมจะเฉลิมฉลองในเรื่องของความรักในครั้งนี้ได้เลยนะคะ งานของคุณไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำ มีเกณฑ์จะมีงานที่มั่นคง ถ้างานธุรกิจส่วนตัว คุณก็มีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามาหลากหลายทางแบบไม่ได้ขัดสนนะคะ จะทำให้ชีวิตคุณน่ะอยู่อย่างสุขสบายได้เลย <laughs> เก้าเหรียญเห็นไหม เงินธุรกิจใดๆที่คุณทำน่ะ มันจะนำพาคุณไปสู่ความเป็นเศรษฐีได้ หรือคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณน่ะ เขาก็จะ ทำให้ชะตาคุณน่ะ จากคนคนรากหญ้าธรรมดาคนหนึ่งนะ อาจจะกลายเป็นผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งได้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน แต่เหมือนกับว่าก่อนที่คุณจะได้คุณอาจจะต้องเดินทางไปหาบุคคลผู้นี้ หรือการเดินทางของคุณ คุณจะได้จรเจอบุคคลผู้นี้ที่จะทำให้คุณน่ะกลายเป็นผู้มียศศักดิ์สูงได้ วันนี้เป็นคนธรรมดา พรุ่งนี้คุณอาจจะกลายเป็น ท่านผู้หญิง คุณหญิง เจ้าหญิงอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรืออาจจะกลายเป็นมาดาม เศรษฐีนี เจ้าสัวได้หมด ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณก็อาจจะได้ไปเจอเจอเศรษฐีนี ผู้หญิงที่มียศศักดิ์สูงๆนะคะ ที่จะมาเปลี่ยนสภาวะชีวิตของคุณ ไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสบาย ครอบครัวของคุณบุตรหลานของคุณก็จะมีชีวิตที่สุขสบายด้วย อย่างที่แม่หมอบอกสิบดาบมากั้นเนี่ยคือ คุณต้องเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตของคุณในรูปแบบใหม่ แม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่อยากจะเปลี่ยนแต่คุณก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันชะตากำหนดให้คุณต้องมาทำภารกิจอะไรบางอย่างและเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณบางอย่าง ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยน ฐานันดรศักดิ์ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรดีล่ะ ไม่ได้เปลี่ยนยศถาบรรดาศักดิ์ของคุณอะ ภารกิจบางอย่างของคุณจะไม่ได้ทำอ่าถ้าตามหน้าไพ่นะมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะมันจะต้องมาคู่กันนะคะ แต่ถ้าคุณรอวีซ่าที่จะไปทำงานต่างประเทศก่อนหน้านั้นอ่ะมันมันยังไงมันก็ไม่ได้ ในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์จะผ่านฉลุยโลดได้เดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนและได้เจอเจองานดีเจ้านายดีคนอุปถัมภ์ดีนะ ไหนดูซิมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอ้โอ้โอ้อะ The Emperor กระโดดออกมา คุณมีเกณฑ์จะได้ไปเจอเจอผู้มียศศักดิ์สูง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 อ่ะบางคนอ่ะอาจจะได้แต่งงานกับเจ้าชายบางคนอาจจะได้ไปเจอเจอเจ้าหญิงอ่ะและ เปลี่ยนฐานันดรศักดิ์ตัวเองอ่ะไปสู่ผู้สูงศักดิ์ ไปสู่ผู้มั่งคั่งร่ำรวยมากๆบางคนคุณอาจจะได้เจอเจอคู่ที่ ถ้าไม่ใช่ผู้อุปถัมภ์นะคุณก็จะได้เจอเจอคู่ที่ มีอำนาจ มีบริวาร มากมายมากๆอาจจะระดับแบบสมมุตินะ นายพล นายพลหรือคนที่ทำงานกับระดับต่างชาติเยอะๆธุรกิจใหญ่ๆโตๆหรืออาจจะเป็นระดับเจ้าในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้นะอืมคุณจะได้ไปเจอเจอกับคนเหล่านั้นหรือคู่รักของคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าหรือตัวคุณเองอาจจะได้ผันตัวเองไปสู่ความเป็น The Emperor ความเป็นเก้าเหรียญได้ความที่มียศศักดิ์สูงๆได้นะคะ ว้าวเลยนะ เอาง่ายๆอันดับแรกที่คุณจะจะต้องเจอเจอในเดือนนี้เดินทางไกลแหละค่ะไม่ว่าจะเดินทางไกลด้วยอะไรก็ตามมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลและเปลี่ยนชีวิตของคุณแน่นอนนะ บางคนอาจจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเป็นสสสวอีกครั้งหนึ่งก็แล้วแต่นะมีเกณฑ์จะได้กลับคืนมาเขาเรียกว่าหวนคืนสู่บัลลังก์ถ้าเป็นชะตาของคุณชะตาเดิมแต่ดั้งเดิมของคุณมานะคุณต้องเป็นผู้ที่มียศศักดิ์ใหญ่โตอยู่แล้วในอดีตชาตินะเรามองว่าในอดีตชาติ ในชาติภพเนี้ย ก่อนหน้านั้นอ่ะกว่าจะถึงเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณก็แค่ทำงานทำบุญเล็กๆน้อยๆทำตามชะตาทดสอบบททดสอบชีวิตของคุณไปเรื่อยๆเท่านั้นในเดือนมิถุนายนเนี้ยจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณทวงบัลลังก์ทวงชะตาเก่าของคุณกลับคืนสู่ตัวคุณความยิ่งใหญ่ของคุณความมั่งคั่งของคุณมันจะกลับคืนสู่คุณมันเป็นจุดเริ่มต้นนะในเดือนมิถุนายนนี้ที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ ชะตาเดิมของคุณกลับคืนมา อ่าฮะ To love ค่ะ เนี่ยเห็นไหม หลายๆคนอาจจะได้เจอเจอคู่รักหรือคู่ที่มันจบความสัมพันธ์ไปแล้ว return กลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเป็นคู่ twin flame ของคุณไม่ว่าจะ เคยห่างกันไปเคยจบกันไปเคยมีดราม่าอะไรกันไปมันก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะเขาเป็นคู่ twin flame ของคุณแล้วเป็นคู่เคียงบัลลังก์ของคุณด้วยเป็นคู่ที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีเป็นคู่ที่จะทำให้คุณมีชีวิตใหม่ ใหม่เอี่ยมกิ๊กไปเลยนะคะงานใหม่ที่อยู่ใหม่ชะตาใหม่วัฒนธรรมใหม่สังคมใหม่ รูปแบบใหม่ๆเลยนะคะ อ่ะห้าถ้วยมา <laughs> ปิดท้ายคุณน่ะเป็นคนที่มีปมอดีตในชีวิตเยอะความผิดพลาดในชีวิตเยอะ บางครั้งความผิดพลาดมันอาจจะเกิดจากความอีโก้ความตัดสินใจของผิดพลาดของคุณเองก็แล้วแต่แต่เขาบอกว่าเฮ้ยอะไรที่มันผิดไปแล้วอ่ะคุณอย่าเอาแต่ เอาแต่โทษตัวเองอย่าเอาแต่ คิดถึงความเศร้าในอดีตที่ผ่านมา ทุกๆคนอ่ะมันมีใบนี้แหละค่ะเออให้อีกใบหนึ่งก็ได้เดี๋ยว Wheel of Fortune ให้มันดีดี ทุกๆคนอ่ะมันเคยมีความผิดหวังมันเคยมีความผิดพลาดในชีวิตมาเหมือนเหมือนกันหมดแหละเกิดเป็นมนุษย์มันก็ต้องมีแหละเนาะ แต่ คุณจะต้องปล่อยวางนะคะปล่อยวางปล่อยวางสิ่งเหล่านี้แล้วเริ่มชะตาชีวิตใหม่อะไรที่เคยสูญเสียอะไรที่เคยสูญสิ้นมันเป็นวิบากกรรมมันเป็นชะตาที่คุณจะต้องเจอเจอเมื่อคุณได้เจอเจอสิ่งเหล่านั้นแล้วน่ะชีวิตของคุณก็จะพลิกใหม่นะคะจะพลิกใหม่ไปสู่ความรุ่งเรืองไปสู่ความมั่งคั่งได้อีกครั้งหนึ่ง The Wheel of Fortune เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณเองเนี่ยมันเป็นชะตาของคุณเองที่คุณจะต้องสูญเสียที่คุณจะต้องเจ็บปวดที่คุณจะต้องเคยผิดหวังในความรักเคยหย่าร้างเคยอกหักรักร้าวที่คุณจะต้องเคยถูกมิจฉาชีพที่คุณจะต้องเคยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้มันเยอะแยะไปหมดเลยอะ แต่นั่นมันเป็นชะตาที่คุณจะต้องเจอเจอไงแต่ในรอบนี้เดือนมิถุนายนเนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตามันหมุนวนให้คุณน่ะกลับเข้ามาอยู่ในกริกอยู่ในจุดที่คุณจะต้อง ไปสู่ ชีวิตจริงๆของคุณแล้วอะที่มันไม่มีอะไรมาสกัดกั้นคุณน่ะ ความรุ่งเรืองความมีอำนาจยศศักดิ์ ความ ความมีชีวิตที่สุขสบายมีข้าทาสบริวารเยอะแยะมากมายรวมไปถึงคุณอาจจะมีคฤหาสน์มีตำหนักหรือมีวังก็แล้วแต่นะคฤหาสน์เพราะ The Wheel of Fortune มันหมายถึงวังหรือตำหนักใหญ่ๆก็ได้หรือเป็นบ้านหรูบันพูลวิลล่าเป็นอะไรก็ได้หมดอะค่ะคุณจะได้มีชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบายมากๆเลย มันไม่ใช่เฉพาะตัวคุณนะบุตรหลานและครอบครัวคุณก็จะพลอยได้อานิสงส์ไปจากชะตาของคุณในรอบนี้ด้วยเป็นการพลิกพลิกชะตาครั้งสำคัญเลยเนาะโอเคนะไม่ว่าจะเป็นชะตาของใครก็ขอยินดีกับคุณล่วงหน้าในที่นี้นะคะคุณอาจจะหลายๆคนนะอาจจะก้าวขึ้นสู่ความเป็นนายกรัฐมนตรีหรือความเป็นกษัตริย์ก็ได้ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมีสิทธิ์ตรงตามหน้าไพ่นี้ได้ทั้งหมดนะคะ กษัตริย์ผู้หญิงในอดีตก็มีเนาะต่างประเทศกษัตริย์ก็มีอ่าคุณก็อาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ก้าวขึ้นสู่ความเป็นกษัตริย์หรือก้าวขึ้นสู่ความเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะโอเคเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ